ฮัลโหลฮัลโหล
เดินไปเดินไปที่ต้นต้นไม้ใหญ่
เอานู้นเลยเหรอใหญ่แค่ไหน
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล
นู่นต้นไม้พุ่มนู่นเลยอันนี้
โอ้ย
ฮัลโหล
อ่า
ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ โอ้โห
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมได้ยินไหมฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
โอ้โห นี่อยู่ตรงนี้ อ่า ได้ยินครับ
หันมาดิหันมา
ได้ยินครับ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ไปไหนแล้ว
ฮัลโหล
ได้ยินครับได้ยินครับ
ฮัลโหล
ได้ยิน โอ้ นี่
สบายสบาย
ไกลค่ะไกลเนี่ยระดับเนี้ยไกลครึ่งลานน่ะ
โอ้ ได้ยินชัด ชัดเลย โอ้ ไปนู่นแล้ว เมื่อกี้ไปนู่นเลยอะ รถคันนู้นอะ ประมาณสักยี่สิบเมตรแล้วมั้งอะ
สามสี่สิบเมตรสบายสบายครับ
ครึ่งสนามบอลเลย
ได้ครับ
เบสมันเพิ่งจะทำไง
ฮะ
Sub Active เนี่ย
อืม
มันทำขึ้นมาระหว่างสิบห้ากับสิบแปด
นี่ฮะ
ไทยทำไทยใช้ไทยดูแลอีกแล้วนะคะโดยฝีมือคนไทยสร้างผลงานให้กับคนไทยได้ใช้นะคะสำหรับตู้นะคะที่ เอ็ม ซี ได้นำเสนอออกมาก็เป็นที่ยอมรับกันแล้วนะคะว่าเราเน้นด้านบริการนะคะ ตู้หลากหลายของ เอ็ม ซี มีอยู่มากมายนะคะก็ทำเพื่อคนไทยโดยเฉพาะถ้าเกิดว่ามีดอกลำโพงอะไรก็สามารถที่จะนำมาแล้วก็ประกอบเข้ากับตู้ได้แล้วก็สูตรของ เอ็ม ซี ของเราก็หลากหลายอยู่แล้วนะคะค่ะเครื่องเสียง เอ็ม ซี นะคะที่อยู่ต่อหน้าทุกท่านแล้วนะคะอ่า
แล้วนี่ก็เสียบไมค์ไว้ด้วย
เสียบไมค์ด้วย
เห็นมีไมค์เดี๋ยวนะ
แต่
เดี๋ยว
ตอนนี้ไมค์เนี่ยเราอธิบายให้ฟังเลยว่าไมค์เนี่ยเราจะมีตัวซึ่งเป็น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 ตัวใหม่ที่เรานำเข้ามา
ฮะ อันนี้ชุดแปลงไมค์
เอง อ่าเป็นชุดแปลงไมค์คือสมมติเรามีไมค์สายดีๆเออเออไมค์สายดีๆเนี่ยสมมติ
อ่ะสมมติอันนี้ อันนี้คือไมค์สายใช่ไหมฮะ ฮะ มีไมค์ชัวร์
ดีๆ
มีไมค์อะไรที่เป็นไมค์สาย
เออไมค์ชู แต่เราเราต้องลากสาย
อ่า ใช่ เราต้องใช้สายลากไป
แต่เออแต่ทำไมเราไม่ไม่ไม่หาวิธีที่ให้เป็นไมค์ลอยได้เราก็โดยการใช้ตัวนี้เป็นตัวรับเห็นไหม
อันนี้ตัวรับ
นะครับจะมีตัวปิดเปิดเห็นไหมนี่แม่ปิดใช่ไหม
ฮะ ฮะ
เปิดปุ๊บก็เสียบไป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 ที่
อ๋อ
line mix
ฮะ
ครับ
อันนี้คือเข้าไปที่มิกนะ
ถามว่า ครับถามว่าถ้าเกิดผมมีผมไม่มี mix อะทำไงมีตัวแปลงทีครับเป็น
อืม
ไปเสียบ pre ก็ได้
อ๋อ เสียบปีได้หมดเลยเนี่ย
อ๋อ ได้หมดเลยเป็นมีมีตัวแปลงให้พร้อมอันนี้
ตัวแปลง ไอ้กล่องนี้เหรอฮะเนี่ย
ครับกล่องนี้ครับ
โอ้ นี่นี่นี่ นี่นะฮะแล้วก็มีตัวส่งด้วย
ครับ ครับ
ตัวนี้
หนึ่งชุดแต่มีตัวใช้ไม้ได้สองตัว
ฮะ
ตัวรับหนึ่งตัว
ตัวรับหนึ่งตัว
ใช้ไม้ได้สองตัว
ใช้ไม้ได้สองตัวเลย
ครับถามว่าถ้าเกิดเราเอาตัวรับมาเสียบปุ๊บ
อ่ะ ลองดู
อ่าตัวรับมาเสียบ
นี่ เสียบกับไม้สายนะ อันนี้ขอบอกว่าไม้สายนะเนี่ย
อ่าอันนี้เป็นไม้สายนะครับ
ไม้สายชัดๆเลย
เสียบปุ๊บเข้าไปนะครับเราเปิด mix นะครับเราเปิดไมค์
ฮะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าทดสอบหนึ่งสอง
โอ้ตกใจใช้ได้เลย โอ้ ใช้ได้เลยโอ้โห
ถามว่าใช้ได้ไกลไหม
ใช่ใช่ไกลไหม
สามสิบสามสี่สิบเมตรสบายสบายครับ
สบาย
สบายครับ ลองได้ถ้าถ้าเกิดใช้ใช้ไม่ได้จริงเราให้ฟรี
ต้องมีคนลองแล้วอย่างเงี้ย
ครับ
ต้องมีคนไปลองแล้ว
ผม
เดี๋ยวผมจะยืนอยู่เนี้ย
ผมลองเรียบร้อยครับ
นะ
ลองเรียบร้อย
ลองเรียบร้อย
อ้าวให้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 เจ๊เดินเดินไป
นี่ นี่ต้องมีคนลองเนี่ย
เดิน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 ไปเรื่อย
ฮัลโหลฮัลโหล
เนี่ยผมจะยืนตรงนี้นะ
ฮัลโหลฮัลโหล
เดินไปเดินไปที่ต้นต้นไม้ใหญ่
เอานู้นเลยเหรอใหญ่แค่ไหน
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล
นู่นต้นไม้พุ่มนู่นเลยอันนี้
โอ้ย
ฮัลโหล
อ่า
ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้โอ้โห
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมได้ยินไหมฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
โอ้โห นี่อยู่ตรงนี้ อ่าได้ยินครับ
หันมาดิหันมา
ได้ยินครับ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ไปไหนแล้ว
ฮัลโหล
ได้ยินครับได้ยินครับได้ยินโอ้นี่
ฮัลโหล
สบายสบาย
ไกลค่ะไกลเนี่ยระดับเนี้ยไกลครึ่งลานน่ะ
โอ้ได้ยินชัด ชัดเลย โอ้ไปนู่นแล้วเมื่อกี้ไปนู่นเลยอะรถคันนู้นอะประมาณสักยี่สิบเมตรแล้วมั้งอะ
สามสี่สิบเมตรสบายสบายครับ
ครึ่งสนามบอลเลย
ได้ครับ
โอ้โหนี่ตัวรับสัญญาณตัวเดียวอย่างนี้ก็หมายถึงสองตัวนี้ใช้ได้เลย
ครับ ครับ
โอ้นี่
ตอนนี้ตอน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 นี้ถ้าเกิดลูกค้าบอกว่าเฮ้ยมันเป็นไมค์ลอยหรือเปล่าอ้าวเราปิดครับ
เท่มาก
เราปิด
ปิด
เราปิดนะครับ
อ่า
อ่ะเราก็มาเสียบสายลองดูว่ามันจริงไหมมันไมค์สายจริงไหมเสียบดูอ่าเปิดครับเชหนึ่งสองสามสี่
อ่า นี่ ต่อกับตรงนี้นะนี่ไม้สายนี่
อ่าเส้นนี้ครับหนึ่งสองสามสี่นี่ครับเส้นนี้
นี่เส้นนี้ นี่ นี่เส้นนี้
ใช้เพราะฉะนั้นถ้าเรามีไมค์ดีๆเราก็สามารถจะทำเป็นไมค์ลอยก็ได้
เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อไมค์ลอยเลย
ไมค์สายก็ได้ ไม่ต้องซื้อไมค์ลอยเลย
โอ้ยเขาท่าเลย
บางทีเราซื้อไมค์ชัวร์มาตัวเกือบเกือบหมื่นโอ้โห
ใช่ใช่ไมค์โชว์แพงนะ
อ่าตัวเกือบหมื่นเออ
ตัวหนึ่งหลายหมื่นบางคนหลายหมื่น
เออ
อันนี้ได้เลย
ใช้ใช้ได้เลย
สัญญาณไม่ตกไม่มีอะไรเลย
ไม่ไม่มีครับสบายสบายครับเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจก็มาได้อันนี้อันนี้ไมค์ธรรมดาครับ
โอ้ ฮะ
อ่าตัวพันพันพันต้นๆนะมันไม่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 ใช่ว่าไมค์ดี
ฮะ ไอชุดนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ชุดนี้พันเก้าร้อยบาทครับ
พันเก้าร้อยบาทได้ตัวแปลงด้วย
ตัวแปลงด้วยแล้วก็
นี่นะ ตัว
เอ่อ
ตัวแปลง
ตัวใช้ใช้ไม้ได้สองตัว
อันนี้ก็คือตัวส่งสองตัวเลย
สองตัวครับ
มีไมค์สองตัวกับตัวรับหนึ่งตัวใช้ได้เลยแล้วแล้วมันปรับเสียงต่างหากได้ไหมฮะมัน
ตัวรับหนึ่งตัว อ่า อ่า เอ่อปรับที่ mix ครับปรับปรับปรับที่ mix
ปรับที่ mix ใช่ไหมไอตัวนี้ไม่อ๋อนี่มี
ปรับที่ mix อันนี้มีมี
มี volume ด้วย
มีมีมีตัวที่สามารถที่ที่จะตั้งความถี่แต่เราไม่ได้นำเพราะเราเซตความถี่ไปแล้วเขาเซตความถี่ไปไปมาตรฐานแล้วเพราะฉะนั้นไอ้สองตัวเนี่ยมาคนละความถี่
อ่า อ่า เซตไปแล้ว นะอันนี้ก็ไปเสียบช่องเดียวประหยัดช่องด้วยนะใช้ไมค์สองตัวประหยัดประหยัดช่องไปหนึ่งช่อง
ประหยัดช่องด้วย ถ้าเกิดคุณใช้นี่สองชุดเนี่ยมันมันสามารถที่จะใช้ไม้ได้สี่ตัว
สี่ตัว
ตัวใช้ mix เล็ก
ปกติถ้าไมค์ไมค์สายหนึ่งตัวจะใช้ได้ช่องหนึ่ง
ๆช่องหนึ่ง
ใน mix เนี่ย
ครับ
สมมุติว่า mix มี mix ไมค์สองตัว
ได้
เราสามารถใช้ไมค์สี่ตัวเลยถ้าใช้ชุดนี้
นะครับ
โอ้ยบวกขึ้นมาเยอะๆเลยนะฮะ
เช็คต่อใหม่ในตัวสัญญาณ
เนาะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอบตัวตัวสัญญาณใหม่อีกครั้งหนึ่ง
โอ้โห เอ
อันนี้นะครับ
อีกทีนะ
ตัวแปลง
ตัวรับสัญญาณนะครับ
อ้าวให้เห็นนะอีกทีนะ
สัญญาณ
อย่าลืมนะครับใช้พอเสียบเสร็จแล้วให้ปิดสวิตช์ไมค์ก่อนแล้วก็เปิด
อ่า เปิด
เปิดสวิตช์ให้ไฟมันติด
ปึ๊บ ฮะ ความถี่มัน auto เลย
พอติดปั๊บ auto เลยครับ
อันนี้ใช้แบตชาร์จใช่ไหมฮะ
แบตใช้ไทซีครับ
เนี่ยตัวนี้ Type C
หมดแล้วชาร์จได้ไม่ต้องซื้อถ่าน
ชาร์จได้ อือหือ นี่ตัวรับอยู่นี่
เจเจหนึ่งเจหนึ่งสองสามสี่ห้าเจเจหนึ่งสอง
โอ้นี่เห็นตัวรับนะฮะ ไกลดีจังเลย เสียงดีมาก
ที่ที่ ที่คุณบอกว่าคุณมีสายไมค์ดีบางทีใช้ตัวตัวรับตัวนี้
ฮะ เดี๋ยวนะผมขอดูนิดนึง
แล้วแล้วใช้ใช้ตัวส่งตัวเนี้ย
อืม
บางทีเสียงดีกว่า
ไม่เกะกะด้วยนะดูดิ
สายไมค์ที่ดี ครับ
เนี่ย ไม่เกะกะด้วย โอเคเลยอ่ะ แน่น
อืมครับ
โอ้โห แจ๋วมาก
ครับ
แล้วก็แต่แต่เปิดเปิดเปิดปิดตรงนี้เหมือนกันเลย
เหมือนกันทุกอย่างใช้ใช้ทุกอย่าง
อ๋อ เปิดปิดจากตรงนี้ ถ้าถ้าปิดปุ๊บก็ปิดเหมือนกัน
ครับ ปิดเหมือนกันแต่ว่าพอปิดเสร็จกันแล้วก็ปิดตัวรับ
อ๋อ
ปิดตัวรับให้ไฟมันดับ
โอ้โห นะฮะ อันนี้พ่วง
อัน
อันนี้พ่วงกับแอมนะ แอมอันนี้
พวกกับมิกพวกกับมิกแล้ว
เอาพ่วงกับ mix แล้วก็มาแอม
ไม่แอบแค่นั้นครับ
แอมวินเทจนะ แล้วก็ออกลำโพงนี้
ใช้แค่นี้พอลำโพง
เซตนี้ เอาถ้าเกิดอยากได้เซตนี้คิดยังไงครับเนี่ย โอ้
ก็ตัวนี้สี่พันห้าครับ
ตัวนี้สี่พันห้า
ตัวตัวนี้พร้อมพร้อมสายมิกไมค์ก็อยู่พัน
อันนี้ mix ไมค์
พันสองร้อยบาท
พันสอง
พันสองพร้อมนี้พร้อมพร้อมพร้อมสายนะ
สายด้วย
ครับพันสอง
โอ้โห แล้วก็ลำโพงต่างหาก
แล้วก็ลำโพงเนี่ย ก็
เนาะ
หมื่นต้นๆสบายๆครับ
เสียบยู
เสียบ
เอส บี ได้เลยฟังเพลงได้เลย
เสียบ ได้บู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 บลูทูธได้
ก็แสดงว่าคาราโอเกะได้เลยชุดนี้
ได้เลย
ร้องเพลงคาราโอเกะได้เลย
เสียบ ยู เอส บี ได้
โอ้ หมื่นต้นๆเองนะฮะ โอ้ถูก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 
หมื่นต้นๆพร้อมขาค่ะ
พร้อมขาไหน
พร้อมขาตั้งลำโพง
ขาใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะ โอ้ย
ขอขอเสริมอีกนิดนึงจาก
นะ จะถูกไปไหน อืม
อย่างเมื่อกี้
อ่ะ
ก็คือตัว
รถยนต์จอดเลย
ตัวรับสัญญาณ
ก็แต่เดี๋ยว
ฮะ
ไม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถใหญ่มาเอาตู้ครับ
ไมสายที่จะแปลงเป็นไมลอยเนี่ย
เข้าไม่ได้
อืม
คือเราเลือกมาเองพอการที่เราเลือกมาเนี่ย สัญญาณมันย่อมจะดีกว่า ที่เราไม่ได้เลือกนะคะ
ฮะ
แล้วเราก็ไม่ได้มีขายหลาย ๆ รุ่น พอพอเราลองเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็บอกกับโรงงานแล้วเราก็สั่งโรงงาน
อ่า
โรงงานต้องเอามาให้เราลองก่อน
ฮะ
นะคะ เราถึงจะขายได้ เพราะงั้นเราไม่ขายนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ลอง
อ่าแล้ว
การที่เราลองก็เป็นผลดีกับคนซื้อนะคะ
อันนี้มีจัดส่งต่างจังหวัด
มีค่ะมีมีอันนี้ก็คือมีมีลูกค้าซื้อซื้ออยู่แล้ว
ชุดนี้มีจัดส่งต่างจังหวัด ถือว่าคุ้มนะ ใครที่มีไมค์ดีๆเนี่ย
ค่ะ พอพอเรานำเสนอออกไปปุ๊บเนี่ย ลูกค้าก็อยากจะได้ เพราะการที่เขาจะต่อสายไมค์อ่ะ
อืม ใช่ใช่
มันยาวเกิน
ใช่
แล้วมันก็จะไม่ดีด้วย
แล้วยาวไปถึงนู่นเลยนะ
อ่า สัญญาณมันไม่ดีด้วย
คนคนเดินเตะอีก
พอลูกค้ากลับมาขอเปลี่ยนตอนแรกเขาซื้อสายไมค์ไปห้าเมตร
อืม
ไม่พอเขาต้องการกลับมาขอเปลี่ยนเป็นสิบเมตร ขอเพิ่มเป็นสิบเมตรเราก็เลยแนะนำตัวนี้เขาก็เลยเปลี่ยนเป็นตัวนี้เลย
อ่า ตัวนี้เลย เอาไปเลยห้าสิบเมตร
ใช่
จริงๆ สายไมค์เนี่ยสิบเมตร ก็ปาเข้าไปเท่าไหร่เมตรละเท่าไหร่ละ
ใช่ค่ะ ใช่
นะ
ใช่
อันเนี้ยได้สองตัวเลย
อ่า
พันเก้าร้อยบาท
ใช่ค่ะ
นะ จัดส่งด้วย
คุ้มกว่ามันจะคุ้มกว่า
นะ นี่นะฮะ เลือกมาคัดสรรมาเองเลยนะ
สะดวกกว่า
ไวเลสนะ
อ่า สะดวกแล้วคุ้มกว่า
ผมก็เพิ่งรู้นะว่ามีแบบนี้ด้วยอ่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้อย่างนี้เอาไปให้ลูกร้องเพลงได้เลยนะ เล่นดนตรีสบายเลย
อืม
ไม่ต้องใช้สายแล้ว